สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยค่ะ พี่น้องจะพามาทำแกงจืดมะระยัดไส้นะคะ พี่น้องนะคะมะระนี่ค่ะ พี่น้องนะคะมะระมะระอยู่นี่เด้อค่ะ พี่น้องอันนี้หมูสับมะระเนี่ยอย่าต้มนะคะอย่าต้มน้ำออกสามสิบนาทีค่ะก่อนที่จะเอามาต้มค่ะเดี๋ยวแช่น้ำเกลือทิ้งไว้สามสิบนาทีค่ะนะคะ พี่น้องแต่ว่าความขมเนี่ยพี่น้องจะถามเอาขมบ่ขมคือเก่านะคะแต่สมางหน่อยอยู่ที่กรรมวิธีของเฮานะคะแช่น้ำเกลือซื่อๆนี่นะคะพี่น้องไว้สามสิบถึงหนึ่งชั่วโมงก็แฮ่งดีเลยค่ะพี่น้องนะคะแต่ว่าอย่าเอาแค่สามสิบนาทีแล้วก็มาต้มออกอีกสามสิบนาทีค่ะพี่น้องนะคะก็ยังมีความขมส่วนผักต่างๆค่ะอันนี้รากผักชีค่ะกระเทียมพริกไทยนะคะพี่น้องเอาไว้ใส่ในแกงจืดค่ะผักชีไว้โรยหน้าค่ะนะคะส่วนอันนี้ค่ะนะคะหมูสับค่ะพี่น้องอยากจะเอามาหมักให้เบิ่งนะคะก่อนอื่นค่ะมื้อนี้สูตรนี้เด้อค่ะพี่น้องสูตรใส่กระเทียมนะคะสูตรนี้เป็นสูตรดั้งเดิมของเจ้านายที่ที่เราสอนมาแต่น้อยนะคะพี่น้องเดี๋ยวก็เลยมาดัดแปลงเอาหลังๆเดี๋ยวก็บ่ใส่นะคะหลังจากนั้นใส่พริกไทยค่ะตามด้วยน้ำปลานะคะน้ำปลาสูตรดัดแปลงคือกันค่ะพี่น้องเพราะว่าฝาจุกบ่มีมันจุกใหญ่เดี๋ยวก็เลยเอาถุงพลาสติกเจาะหูเอาค่ะย่านเทผาดเทขวดลงไปค่ะพี่น้องนะคะหลังจากนั้นค่ะใส่แป้งมันลงไปนะคะแป้งมันช่วยทำให้หมูเรานุ่มขึ้นค่ะพี่น้องสะบแข็งกระด้างนะคะนี่ค่ะใส่ลงไปหลังจากนั้นค่ะเติมน้ำเปล่าค่ะลงไปจากนั้นค่ะมักค่ะคลุกเข้าให้เข้ากันนะคะถ้าเป็นธรรมชาติบ้านเฮาเองก็เอามือเลยค่ะพี่น้องแต่ว่าอย่าบ่มีถุงมือนะคะก็เลยไม่ได้ใช้มือค่ะใช้ช้อนนะคะค่อยๆผสมกันเข้าไปค่ะนะคะนี่ค่ะผสมไปเรื่อยๆค่ะใส่น้ำปลาอีกก็ได้นะคะพี่น้องค่ะพี่น้องต้องการที่จะให้มีรสนัวรสเค็มหน่อยแต่ว่าอยู่นี่เขาไม่กินเค็มค่ะเดี๋ยวก็เลยใส่ไปได้แค่นี้ค่ะพี่น้องนะคะคลุกเข้าให้เข้ากันค่ะอันนี้หมูบดเยอะบดเองนะพี่น้องแต่พี่น้องสังเกตบอกว่าอย่าใส่มันหมูหลายบดค่ะนะคะมันจะออกขาวมากกว่าแดงค่ะนะคะเดี๋ยวคลุกเข้าให้เข้ากันจะเข้ากันค่ะเอาละค่ะหลังจากคลุกเข้าให้เข้ากันดีแล้วค่ะทีนี้เราจะมายัดไส้ค่ะนะคะวันนี้เป็นหมูล้วนด้วยค่ะบ่ใส่วุ้นเส้นค่ะพี่น้องนะคะยัดลงไปค่ะนะคะไม่ต้องเอาแน่นมากเพราะว่าเวลาที่เราต้มนะคะใส่มันจะทะลักออกมาค่ะเอาพอดีๆพอยงๆไว้หน่อยนึงค่ะถ้าเฮายัดใส่บ่เบิดบ่เป็นหยังเด้อค่ะพี่น้องเก็บได้ค่ะฟิตไว้ช่องแข็งเลยค่ะเฮ็ดงวดหน้านะคะค่อยเอามาใส่หรือว่าถ้าบ่อยากเก็บย้านมันเหือนมันเก่าก็สิได้แกงอีกค่ะเอาปั้นเป็นก้อนใส่ลงไปในน้ำซุปเราก็ได้ค่ะพี่น้องนะคะนี่ค่ะประมาณนี้ เอาละค่ะเดี๋ยวยัดใส่ไปเรื่อยๆก่อนค่ะ หลังจากยัดใส่มะระแล้วแล้วเรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราก็จะใส่ลงไปในหม้อต้มค่ะพี่น้องนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เราใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยลงไปค่ะ ตามด้วยมะระค่ะนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ย่อยัดพ่อโยโย่เลยพี่น้องนะคะ ปกตินี่ถ้าย่อเฮ็ดแท้ๆตามสูตรเพิ่นเลยค่ะย่อต้องใส่วุ้นเส้นนะคะทำไมถึงต้องใส่วุ้นเส้น เพราะว่าหนึ่งคือไม่เปลืองหมูสองคือเฮากินแต่หมูมันก็จะแข็งกระด้างนะคะ พี่น้องบ่แซ่บนะคะ ใส่วุ้นเส้นลงไปเพื่อให้มีความนุ่มความเอียงขึ้นมาอีกหน่อยนึงค่ะนะคะ อันนี้จะตัดออกตัดออกมาชิมนะคะ พี่น้อง หลังจากนั้นค่ะ เปิดไฟค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปเลยค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปประมาณนี้ค่ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวนิดนึงค่ะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายพี่น้องบ่ต้องใส่ตามเด้อค่ะ นี่จะใส่ส่ำนี้พอค่ะ อันนี้คือใส่ให้เห็นนะคะจะใส่หลังไมค์ก็ได้ค่ะ แต่ว่าอยากให้เห็นว่าจะใส่อย่างนี้จริงๆทำไมต้องใส่น้ำตาลทราย เพราะว่าให้น้ำซุปเรามีความหวานนิดๆค่ะพี่น้องนะคะ มีความหวานตัดกับความขมของมะระนะคะ พี่น้อง มันก็จะเป็นตะกินกว่าเก่านะคะ เพราะว่ามะระนี่ขึ้นชื่อว่ามะระต้มจั่งใดแซ่จั่งใดก็ต้องมีความขมนะคะ พี่น้อง หลังจากนั้นค่ะ ต้มไปเรื่อยๆค่ะ ให้หมูกับมะระเราสุกได้ที่นะคะ หรือพี่น้องมักเปื่อยๆ พี่น้องสิเคี่ยวไปจักสามสิบนาทีก็ได้นะคะ พี่น้องแต่ว่าอยู่นี่เขาจะบ่เน้นเปื่อยค่ะ พี่น้องเขาจะมีขมนิดๆนะคะ มีนุ่มหน่อยๆแค่นั้นละค่ะบ่ได้เคี่ยวจนแบบว่าเละนะคะ พี่น้องประมาณนั้นนะคะเดี๋ยวต้มจักห้านาทีก่อนเดี๋ยวจะชิมรสนะคะ พี่น้องก็จะเคี่ยวต่ออีกจักสิบนาทีค่ะนี่ค่ะ พี่น้องเดี๋ยวชิมรสก็จักหน่อยนึงค่ะค่อนข้างที่จะอ่อนอ่อนไม่ไม่นัวเท่าไหร่นะคะ ใส่อีกนิดนึงค่ะ โอเคเลยค่ะ พี่น้องส่ำนี้ละค่ะ หลังจากนั้นค่ะย่าจะเคี่ยวไปเรื่อยๆ ประมาณห้าถึงสิบนาทีค่ะ พี่น้อง หลังจากที่ย่าปรุงรสแล้วนะคะ <coughs> ตักเสิร์ฟใส่ชามค่ะโรยด้วยผักชีหอมๆ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ แกงจืดมะระยัดไส้ง่ายๆสไตล์เยานะคะ พี่น้องไปค่ะ เดี๋ยวตุ๋นแล้วเรียบร้อยห้านาทีสิบนาทีเดี๋ยวตักใส่ถ้วยใส่ชามให้เบิ่งจ้าละค่ะ พี่น้องเมนูวันนี้ค่ะ แกงจืดมะระยัดไส้ค่ะ พี่น้องกำลังหอนๆข้วนหวนๆเลยค่ะ ขอบอกว่างวดนี้ค่ะขมนะคะ พี่น้องขมอีหลีบ่ได้ตั๋วค่ะพี่น้อง ขมกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาค่ะ ทั้งที่ทำวิธีเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นพี่น้อง เยาถึงบอกว่ามะระบ่ว่าสิเฮ็ดสูตรใดค่ะก็ขมคือเก่า อยู่ที่ว่าจะขมมากขมขมน้อยนะคะ แต่มื้อนี้ของเยาขมหลายขมแรงนะคะ อาจจะเป็นเพราะมะระของเยาอาจจะยังไม่ได้ขาวใสนะคะ ที่ซื้อมานะคะ เพราะว่าแช่น้ำเกลือก็แล้วนะคะ ต้มทิ้งน้ำหนึ่งก็แล้วหนึ่งน้ำก็แล้วค่ะนะคะ ก็ยังมีความขมนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยบ่ได้ช่วยอิหยังได้สูตรนี้นะคะ พี่น้องนะคะ ก็เลยเหลืออย่างเดียวก็คือขึ้นอยู่ที่มะระนะคะมะระเอาแบบสุกแหน่เอาเอาแบบออกขาวเลยค่ะ พี่น้องนะคะถ้าออกเขียวๆแหน่นะคะ มันจะขมคือแบบของเยาจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ แต่สำหรับผู้ใดมักขมๆเอาอยู่ค่ะแซ่บน้ำซุปกลมกล่อมค่ะนะคะ มีความขมนิดๆค่ะหวานหน่อยๆแล้วก็เค็มนัวๆนะคะ พี่น้องโรยด้วยต้นหอมผักชีลงไปค่ะหอมฮวนๆค่ะนะคะก็บ่ได้เลวร้ายถึงขนาดว่ากินบ่ได้นะคะ กินได้กินแซ่บคือกันล่ะค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่าจะบ่เอาบ่บ่ขมเลยนั่นเป็นไปบ่ได้นะคะ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจ้ะพี่น้องมาค่ะ กินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ แกงจืดมะระยัดไส้จ้า